ดอกจันดอกจันแก้ววิเศษดอกจันดอกจัน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าดอกจันดอกจันบ้านสายหมอกดอกจันดอกจันตั้งอยู่กลางหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบ ในหมู่บ้านนี้มีเด็กชายชื่อดอกจันดอกจันเมคาดอกจันดอกจันเขาเป็นเด็กขยันขันแข็ง และมักช่วยเหลืองานคนในหมู่บ้านเสมอ แม้ชีวิตจะเรียบง่าย แต่เขามีหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝัน วันหนึ่ง เมคาออกไปเก็บฟืนในป่า ขณะที่เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เขาก็พบกับบ่อน้ำเก่าแก่ บ่อน้ำนั้นมีเถาวัลย์ปกคลุม และดูเหมือนไม่มีใครมาพบมันนานหลายปี แต่สิ่งที่แปลกคือ แสงระยิบระยับคล้ายดาวตกสะท้อนจากก้นบ่อ เมคาเอื้อมมือไปหยิบสิ่งนั้นขึ้นมา และพบว่ามันคือแก้วใสสวยงามล้ำค่า ขณะที่เขาจ้องมองแก้วนั้น แสงเรืองรองก็เปล่งออกมา และมีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าเด็กน้อย ขอบใจที่ช่วยนำข้าขึ้นมาจากบ่อน้ำแห่งนี้ ข้าเป็นดอกจันดอกจันแก้ววิเศษดอกจันดอกจันที่จะมอบพรหนึ่งข้อให้แก่เจ้า แต่จงใช้พรนี้ด้วยความระมัดระวัง เพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตเจ้าไปตลอดกาล เมฆาอึ้งไปพักหนึ่งก่อนตอบว่าขอบคุณท่านแก้ววิเศษ ผมอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้น และไม่ต้องทนทุกข์กับความยากลำบากอีกต่อไป แก้ววิเศษส่องแสงเจิดจ้า ก่อนคำพูดของเมฆาจะจางหายไปในสายลม เมฆากลับหมู่บ้านโดยไม่ได้คิดอะไรเพิ่ม แต่สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันรุ่งขึ้น ทุ่งนาของหมู่บ้านกลายเป็นสีเขียวชอุ่ม มีพืชผลมากมายเก็บเกี่ยวได้ไม่รู้จบ น้ำในลำธารก็ใสสะอาดจนทุกคนสามารถดื่มกินได้อย่างปลอดภัย ผู้คนในหมู่บ้านมีความสุขมากขึ้น และเสียงหัวเราะเริ่มกลับมาอีกครั้ง แม้พรที่ขอจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่เมคาไม่ลืมคำเตือนของแก้ววิเศษ เขาคอยสอนทุกคนในหมู่บ้านให้แบ่งปันสิ่งที่มีอย่างเท่าเทียม และไม่ใช้ความอุดมสมบูรณ์นี้อย่างฟุ่มเฟือย หมู่บ้านสายหมอกจึงกลายเป็นหมู่บ้านที่ไม่เพียงอุดมสมบูรณ์ แต่ยังเต็มไปด้วยความรักและความเอื้ออาทรต่อกัน ทำให้ชื่อเสียงของหมู่บ้านนี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานไปทั่ว ดอกจันดอกจันข้อคิด ดอกจันดอกจันความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราได้มาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการแบ่งปัน และดูแลกันในชุมชนอย่างเท่าเทียม